สมถวิปัสสนานัง ภาวนานามิโตปะรัง กัมมัฏฐานัง ภวคามิ ทุวิธัมปิยถากัมมัง
สวัสดีค่ะ ในการสนทนาเชิงลึกครั้งนี้ เรามีคู่มือศึกษาพระอภิธรรมปิฎกชื่อสังขารยมกอยู่ในมือนะคะ เป็นผลงานรจนาของพระเถระชาวเมียนมา พระกนดัญญะ แล้วก็เรียบเรียงโดยบัณฑิตธรรมโมภิกขุ และอาจารย์ดิษกฤต สาสนเวชเราจะมาลองดูกันนะคะว่าคัมภีร์นี้เน้นเรื่องอะไร มีวิธีนำเสนอที่น่าสนใจอย่างไง โดยเฉพาะเรื่องการวิเคราะห์สังขารค่ะ
ครับ คัมภีร์ยมกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระอภิธรรมปิฎกนะครับ ลักษณะเด่นเลยคือการอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้ง ท่านจะใช้วิธีถามตอบเป็นคู่ๆที่เรียกว่ายมกนี่แหละครับ เพื่อให้เราเข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริง หรือปรมัตถสัจจะได้ชัดเจนมากๆ คัมภีร์ยมกทั้งหมดมี 10 ยมกนะครับ และสังขารยมกที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือยมกที่ 6 ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ว่าถามตอบเป็นคู่คู่ แล้วในสังขารยมกนี้คำว่าสังขารที่ท่านมุ่งเน้นนี่หมายถึงอะไรเป็นพิเศษคะ เพราะคำนี้ก็มีความหมายกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ในสังขารยมกเนี่ยท่านจะเจาะจงวิเคราะห์คำว่าสังขารที่แปลว่าสภาพที่ถูกปรุงแต่ง หรือสภาพที่ไปปรุงแต่งทำอื่นอย่างละเอียดเลยครับ โดยท่านจำแนกไว้เป็น 3 ประเภทหลักๆครับผม
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ประเภทแรกคือกายสังขารครับ ในที่นี้ท่านหมายถึงลมหายใจเข้า และลมหายใจออก หรืออัสสาสะปัสสาสะ
อ๋อ ลมหายใจนี่เอง ก็น่าสนใจนะคะ ปกติเราอาจจะไม่ค่อยนึกว่าลมหายใจเป็นสังขารในแง่นี้
ครับ คือแสดงให้เห็นว่าแม้แต่สิ่งที่ดูเป็นธรรมชาติมาก ๆ อย่างลมหายใจเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งครับ
ค่ะค่ะ แล้วประเภทที่สองล่ะคะ
ประเภทที่ 2 คือวจีสังขารครับ หมายถึงวิตกกับวิจาร
วิตกวิจาร
ครับ วิตกคือความตรึก วิจารคือความตรอง สองอย่างนี้เป็นเจตสิก คือสภาพธรรมที่เกิดกับจิต ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนความคิดเริ่มต้นกับการคิดพิจารณาต่อเนื่อง ที่เป็นเหตุใกล้ที่สุดที่จะทำให้เกิดการพูด หรือวจีวิญญัติออกมานะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเหมือนกระบวนการภายในก่อนที่จะเปล่งวาจาออกมา
ใช่เลยครับ แล้วก็ประเภทที่ 3 คือจิตตสังขาร อันนี้จะหมายถึงสัญญาคือความจำกับเวทนาคือความรู้สึก รวมถึงเจตสิกอื่น ๆ ที่เกิดร่วมกับจิตด้วยนะครับ แต่จะยกเว้นตัววิตกวิจารเพราะอันนั้นจัดเป็นวจีสังขารไปแล้ว
ค่ะ
สัญญาเวทนานี่สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นตัวปรุงแต่งประสบการณ์กำหนดการรับรู้ของเราโดยตรงเลย การเข้าใจตรงนี้จึงจำเป็นมากครับ
การจำแนกชัดเจนดีค่ะ แต่พอเป็นธรรมะที่ละเอียดแบบนี้ การจะวิเคราะห์ให้กระจ่างแจ้ง แต่ยังคงความลึกซึ้งไว้ได้ ท่านมีวิธีการยังไงคะ
ท่านใช้กระบวนการที่เรียกว่า ปุจฉาวิสัชนาครับ คือการถามตอบที่เป็นระบบระเบียบมากๆ
ถามตอบ
ครับคัมภีร์จะตั้งคำถามเป็นคู่ๆ เพื่อพิจารณาการเกิดหรืออุปาทะ และการดับหรือนิโรธะของสังขารทั้ง 3 ประเภทนี่แหละครับ โดยจะพิจารณาในหลาย ๆ แง่มุมเลยนะครับ เช่น ดูตามกาลเวลา ปัจจุบัน อดีต อนาคต หรือจำแนกตามบุคคล หรือปุคละวาระ หรือดูตามภพภูมิต่าง ๆ ที่เรียกว่า โอกาตวาระ
ค่ะ
หรือบางทีก็พิจารณาทั้งบุคคลและภพภูมิประกอบกันไปเลย เรียกว่าปุคโลกาสวาระ
โหละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ ละเอียดมาก ลองนึกภาพคำถามนะครับ อาจจะถามประมาณว่า ขณะที่กายสังขารคือลมหายใจกำลังเกิดขึ้นเนี่ย วจีสังขารคือวิตกวิจารกำลังเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
อืม
หรือในภพภูมิที่ไม่มีรูปขันธ์อย่างอรูปพรหมเนี่ย จิตตสังขารคือสัญญาเวทนาเกิดขึ้นได้ไหม อะไรแบบนี้ครับ การตอบคำถามลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ เป็นคู่ๆ จะช่วยให้เราเห็นความสัมพันธ์ เห็นเงื่อนไข เห็นความจริงที่ซับซ้อนของธรรมชาติ เหมือนเราค่อยๆ ใช้ตะแกรงร่อนหาแก่นแท้ ค่อยๆ แยกสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป จนเหลือแต่ความเข้าใจที่ชัดเจนจริง ๆ ครับ
พอเห็นภาพวิธีการวิเคราะห์แล้วค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าที่มาของคู่มือที่เราใช้คุยกันอยู่นี้เป็นยังไง เพราะดูเป็นความรู้ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆเลย
ครับ ตัวคู่มือเล่มเนี้ยจริง ๆ แล้วเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้พระอภิธรรมนะครับ มาจากพระอาจารย์ชาวเมียนมาผู้เชี่ยวชาญมากๆสองท่าน คือท่านพระสัทธมโชติกะธรรมาจริยะ และท่านพระโกณตัญญะอัครมหาบัณฑิต ท่านถ่ายทอดมาสู่คณะศิษย์ชาวไทย แล้วก็มีการจดบันทึกคำบรรยายอย่างละเอียด แล้วก็นำมาเรียบเรียงขึ้น โดยท่านบัณฑิตธรรมโมภิกขุ และอาจารย์ดิษกฤต สาสนเวชที่กล่าวถึงตอนแรกนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จัดพิมพ์เผยแผ่โดยมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม เพื่อสืบทอดการศึกษาพระอภิธรรมให้คงอยู่ต่อไปครับผม
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าการที่ต้องศึกษาวิเคราะห์กันละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ เป้าหมายจริงๆ คงไม่ใช่แค่ให้รู้จำตามตำราอย่างเดียวแน่ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป้าหมายสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้เชิงวิชาการหรือความจำนะครับ แต่เพื่อนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าปริญญา คือความรู้รอบในสังขารธรรม
ปริญญา
ครับ ซึ่งท่านอธิบายไว้ 3 ระดับคือ ญาตปริญญา อันนี้คือรู้ตามความเป็นจริง ว่าอะไรคือกายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ระดับต่อมาคือ ตีรณปริญญา คือรู้แจ้งโดยเห็นความเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารเหล่านั้นจริง ๆ และระดับสูงสุดคือ ปหานปริญญาครับ คือเป็นความรู้ที่นำไปสู่การละ การคลายความยึดมั่นถือมั่น ในสังขารทั้งหลายว่าเป็นตัวเราของเรา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะสัมพันธ์โดยตรงกับการปฏิบัติการเจริญวิปัสสนาภาวนา และก็การเกิดปัญญารู้แจ้งในระดับมรรคผลต่อไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือ สังขารยมกนี่เป็นการใช้กระบวนการถามตอบที่คมคาย เป็นระบบมากๆเลย เพื่อสำรวจแล้วก็วิเคราะห์เจาะลึกลงไปถึงธรรมชาติจริง ๆ ของสังขาร หรือสิ่งที่ปรุงแต่งชีวิตเรา ทั้งทางกายคือลมหายใจ ทางวาจาคือความคิด และทางใจคือความรู้สึกความจำต่างๆ เพื่อให้ผู้ศึกษาได้เห็นความจริง เห็นสัจธรรมตามแนวทางของพระอภิธรรมปิฎกนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ และการพยายามทำความเข้าใจกลไกที่ ซับซ้อนของการเกิดดับแห่งสังขารเหล่านี้ ซึ่งก็คือองค์ประกอบพื้นฐานของประสบการณ์ชีวิตเราทุกคนนี่แหละครับ การศึกษานี้อาจจะนำผู้ศึกษาไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า จริง ๆ แล้วธรรมชาติของประสบการณ์คืออะไรกันแน่ แล้วเราจะปฏิบัติยังไง เพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ้งในสภาวะธรรมเหล่านี้ได้จริง ๆ ซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงข้อคิดท้ายเล่มที่ท่านกล่าวถึงความยาก 4 ประการในการเข้าใจธรรมะนะครับ และคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของการที่เรามีโอกาสได้ศึกษาพระสัทธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งจริง ๆ ครับผม
สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว โดยความเกิด โดยความแก่ และความตาย โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย เป็นผู้ถูกความทุกข์ยังเอาแล้ว เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะถึงพระตามด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยจักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง ขอให้การปฏิบัตินั้นตั้งของเราทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด